สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะนะครับผม ไปหาเลาะวันนี้นะครับผม ผมกำลังเดินทางออกจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอสุวรรณภูมิครับ ที่อำเภอสุวรรณภูมิมีสถานที่แปลกอยู่ที่หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลย ที่นั่นก็คือบ่อพันขันนะครับ ผมจะพาไปชมนะครับ ที่นั่นมีบ่อน้ำที่เรียกบ่อพันขันคือ เป็นบ่อน้ำที่แทรกตัวอยู่ใน หินดินดานนะครับ ที่มีรอยแตกของหินดินดาน แล้วก็เป็นหลุมน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็ บ่อน้ำบ่อนี้ตักเป็นพันขันแสนขันก็ไม่มีวันหมดนะครับ เป็นบ่อโบราณครับ บ่อน้ำสมัยโบราณ แล้วก็ คนท้องถิ่นแถบนี้นะครับ เขาก็เชื่อกันว่าบ่อน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะเป็นบ่อน้ำจืด ซึ่งบริเวณน้ำรอบๆตรงเนี้ย แต่ก่อนเขาทำเป็น นาเกลือนะ เป็นบ่อเกลือไม่ใช่นาเกลือ เป็นบ่อเกลือ เกลือสินเธาว์ก็คือดูดน้ำจากบริเวณด้านข้างเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วก็มาต้มทำเกลือ แต่บ่อตรงเนี้ยเป็นบ่อเดียวที่เป็นน้ำจืดแล้วก็ตักไม่หมดเลยนะครับ ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บางคนก็เอามากินมาทาตัวมาอาบมาอะไรประมาณนี้ เชื่อกันว่ารักษาโรคภัยได้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีตำนาน เกี่ยวกับ พญานาคนะครับ เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าแต่เก่าเขา ว่ากันว่านะครับว่ากันว่าที่นั่นเป็น นคร จำปาขันนะครับนครจำปาขัน วันนี้ครับไปหาเลาะเดินทางออกจากร้อยเอ็ดนะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอเมืองสวงแต่ตอนนี้ผมเข้ามาถึงอำเภอสุวรรณภูมิแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับวันนี้ครับบ่อพันขันไปด้วยกันครับกลับไปหาเลาะครับผม จากตัวอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ที่จะมุ่งไปที่วัดเกาะบ่อพันขันนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าใครจะมาก็คือให้เปิด จี พี เอส เป็น พิมพ์หาคำว่าวัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสพลนะครับให้ให้พิมพ์หาอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าพิมพ์หาคำว่าบ่อพันขันเฉยๆอะ ผมพิมพ์ไปละ มันจะพาเราไปที่อบตนะซึ่งซึ่งตรงนั้นยังห่างจาก ตำแหน่งวัดที่เราจะไปอีกประมาณสักเจ็ดกิโล อันนั้นแล้วมันจะพาไปอีกเส้นทางหนึ่งเลย เอ่อผมหลงทางอยู่ในช่วงแรกเพราะเชื่อ จี พี เอส แล้วก็วิ่งผ่านหมู่บ้านผ่านอะไรไป เสียเวลาอยู่ พอสมควร แต่ว่าถ้าใครจะผ่านไปผ่านมาผมแนะนำนะครับ ใช้ จี พี เอส ให้พิมพ์ค้นหาคำว่า วัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสธลนะครับ เดี๋ยวผมพาดูกันด้านหน้าเนาะ ปู่ศรีสุวรรณย่าศรีคำแก้วนะครับ พญานาค พญานาคซึ่งหันหน้าขึ้นใส่ ตรงนี้เป็น หนองน้ำธรรมชาตินะเป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่นะครับ วันที่เรามาเนี่ยเขามีงานเลยไม่รู้ เดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บนึง นี่คือหนองน้ำธรรมชาตินะครับ แล้วก็นี่นะครับ พญานาคสององค์นะครับ ปู่ สุวรรณ ปู่สุวรรณนคราชนะครับ แล้วก็ย่าแก้วคำกองนาคินี นี่นะครับ พญานาคสององค์เนี่ย ครับ อ่ะตรงด้านหลังนี่จะเป็นบ่อพันขันที่ว่าเป็นบ่อน้ำที่ตักไม่มีวันแห้งนะครับ แต่ตอนนี้มันเข้าหน้าฝนละ ปกติคือหน้าแล้งเนี่ยเราจะเดินลงไปดูที่บ่อได้นะครับจะมีน้ำซึมอยู่ตลอด ตักตักน้ำไม่เคยขาดนะครับ นี่คือศาลาแล้วนี่ครับตอนนี้คือ ฝนตกมาแล้วตรงนี้น้ำมันก็ขัง น้ำเริ่มขังนู่นครับบ่ออยู่ตรงกลางเลย เดี๋ยวผมพาไป นี่นะครับ ฮะบ่อตรงกลางนู่นนะครับ ปกติหน้าแล้งเนี่ยก็เดินลงไปดูได้นะนู่นฮะบันไดที่เขาเดินลงบันไดเก่าอันนี้บันไดศาลานะครับข้างล่าง แต่ตอนนี้มัน ฝนตกมาตรงนี้มันเป็นเหมือนสระครับ น้ำขังเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้พระอาจารย์ท่านต้องเข้าไปดูข้างในข้างในเป็นวัดนะครับตรงโน้นเดี๋ยวผมพาเข้าไปอีกที ตอนนี้เรา ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน เนี่ยคือจุดที่เรามาดูก็คือบ่อพัน บ่อพันขันตรงนี้ก่อน แล้วก็มี พญานาคราชนะครับ
ก็เสียดายนิดนึงนะครับที่เรามาถึงแล้วแต่ว่าเราเข้าไปดูตรงปากบ่อไม่ได้นะครับ มันมีน้ำขังรอบๆเพราะก่อนที่เรามาวันสองวันเนี่ย ผมสอบถามชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าฝนตกแรงมากนะครับตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราเราจะเข้าไปดูข้างในไม่ได้ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับบริเวณรอบๆตรงนี้ก็มีดอกไม้นะครับที่ขาย เป็นพานบายศรีเป็นดอกไม้ไหว้องค์พญานาคที่นี่เขาก็มีขายอยู่
ครับเดี๋ยวผมจะพาขับรถเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับออกมาตรงที่ องค์พญานาคอีกครั้งหนึ่งครับตรงที่บ่อพันขันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้คือผมจะพาเข้าไปชมข้างในเพราะว่าเลยเข้าไปข้างในอีกนิดเดียวนะฮะก็จะเป็นวัดนะครับแล้ววัดตรงเนี้ย จะมีน้ำล้อมรอบเหมือนเกาะเลยนะครับแล้ววันที่เรามานี่ก็คือเขามีงานนะครับ เหมือนว่าไหว้ปู่ผ่านนะครับ แล้วก็ทำโรงทานอะไรอย่างเงี้ยเขาทำโรงทานแต่ผมไปถึงโรงทานเขากำลังเลิกแล้วแหละเพราะผมไปมันบ่ายกว่าแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาชมบริเวณภายในวัดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับออกไปตรงที่ปู่ผ่านที่กำลังพูดถึงเนี่ยอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาไหว้พระมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอยู่นี่อีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า พระพุทธรูปองค์นี้ มีพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจาก ประเทศศรีลังกานะครับที่มาประดิษฐานไว้ตรงนี้ด้วย บริเวณวัดนะครับผมเข้ามา ที่วัดนะครับเลยบ่อพันขันเข้ามาก็จะมีวัดนะครับนี่คือ เป็นเกาะนะครับอยู่กลางน้ำ มองเห็นด้านข้างแล้วตรงโน้นจะมีน้ำล้อมรอบเลยตรงนี้เป็นเกาะนะครับ วัดตรงนี้เป็นเกาะ โอ้ครับ อากาศดีครับเย็นนะฮะดูใบไม้ไหวๆเห็นไหมฮะลมพัดตลอดนะครับเนี่ย ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง เท่าไหร่นะ ดู บ่ายโมงสี่สิบห้า นี่นะฮะมีพระประธานองค์ใหญ่ ผมพาเดินชมทีละจุดตรงนี้เราดูพระ พระองค์ใหญ่ อืม ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็มีพระประธานข้างใน นี่นะฮะ ข้างใน จะเป็นศาลาหลังเก่านะครับ นี่เป็นศาลาหลังเก่า ผมจะพาขับรถดูตรงด้านล่างถนนรอบๆรอบๆเกาะด้านล่างนะตรงวัด
ตำนานเกี่ยวกับ บ่อพันขันนะครับที่ผมได้ยินมาคร่าวๆนี่ เรื่องค่อนข้างจะยาวนะครับ แต่ว่า ในท้ายเรื่องก็คือว่าเป็นเรื่องราวของการต่อสู้กันระหว่างพญานาคนะครับกับ พญาอินทรี แล้วทำให้ชาวบ้านก็เดือดร้อน จนถึง พระพุทธเจ้านะครับท่านให้พระโมคคัลลานะนะครับมาปราบพญานาคที่นี่ ปราบพญานาคแล้วเหมือนสะกดให้อยู่ใต้เมืองบาดาลที่นี่นะครับ แล้วก็ด้วยพิษพญานาคที่เยอะนะทำให้น้ำบริเวณนี้เกิดเป็นน้ำเค็มนะครับ ก็ชาวบ้านก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ พระโมคคัลลานะนะครับท่านเอามือจิ้มลงที่แผ่นดินนะครับก็เกิดเป็นบ่อน้ำไปเกิดเป็นบ่อพันขันตรงนี้ซึ่งเป็นบ่อเดียวนะครับบริเวณนี้ที่เป็นน้ำจืดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยรอบๆเนี่ยเขายังไม่มีน้ำขังนะครับเขายังไม่ได้ทำเป็น อ่างเก็บน้ำ ชาวบ้านบริเวณแถบเนี้ยเขาก็จะ ต้มดินต้มเกลือนะครับ เป็นแหล่งต้มเกลือสินเธา ก็คือเอาดินเอาน้ำที่เนี่ยมาต้มทำบ่อเกลือสินเธาก็จะมีแค่บ่อพันขันจุดเดียวนี่นะครับที่เป็นน้ำจืดนะครับบริเวณนี้
วัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสพลนะครับ มรดกล้ำค่า สามพัน ปี นะครับบรรยากาศวัดโอ้ลมดีนะดูใบไม้ไหวๆตลอดนะลมพัดเย็นตลอด มันเป็นเกาะเนาะรอบๆมี เอ่อน้ำแล้วก็มันโล่งอ่ะน่าจะโล่งลมก็เลยพัดสบายๆวันนี้เขาทำโรงทานนะครับ ผมมาเนี่ย เป็นน้ำใช้ผมมาบูชาเอาชุดไหว้นะครับอันนี้ชุดเล็กชุดละหกสิบเนาะ ชุดใหญ่ในชุดละร้อยนะครับ ไปไหว้ ปู่ศรีสุวรรณกับ ย่าศรีคำแก้ว ตรงด้านหน้าบ่อพันขันนี่นะครับ ก็มีปู่ผานภูวง นี่ครับ ตรงนี้ก็คือศาลของปู่ผานภูวงนะครับ นี่ก็คือผีปู่ผีย่าของ เอ่อชาวบ้านแถบนี้นะครับ เป็นแรงศรัทธาผู้คนมากราบไหว้นะครับขอพรแล้วก็ประสบ ผลสำเร็จหรือได้รับพรตามที่มาขอก็เยอะแยะนะครับส่วนใหญ่ก็จะแก้บนด้วยการเอาเอาไก่ชนปูนปั้นนะครับมาถวายปู่ผาน จากตรงหลังศาลปู่ผานตรงนี้เข้าไปนะครับก็ จะมี อีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือแก่นต้นมะขามพันปีนะครับเป็นเรื่องแปลกมากนะครับต้นมะขามที่อยู่ในป่านะครับแก่นมันเนี่ย ไม่มีปลวกไม่มีมอดไม่มีอะไรเข้าไปเจาะเลยนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่แปลกมาก
เป็นไม้ขามที่เป็นต้นต้นขามที่เขาตัดเขาตัดแล้วค่ะแล้วปลวกมันไม่ขึ้น แบบนานนานแล้วแต่ปลวกมันก็ยังไม่ขึ้นเขาเลยคิดว่า
อ๋อ
เขาเขาก็เลยแบบมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ค่ะ
อืม
เขาก็เลยแบบ อ่าก่อตั้งขึ้นมา
อืม
ค่ะแล้วก็สลักเป็นปางต่างๆค่ะ
อืม
เพื่อให้คนนับ
อ๋อแล้วมาแกะสลักเป็นพระเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อให้ อ่าคนนับถือบูชาค่ะ
อ๋อ
แต่ก็มีความเชื่อสมัยก่อนนะคะว่าประมาณว่าแก่นขามต้นนี้ที่เขาตัดลงอะค่ะ
ครับ
เขาเอาไว้ทุบกระดองเต่าเพื่อถวายปู่ผานค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้ขอบคุณมากโอ้มีไกด์ครับมีไกด์ให้คำแนะนำด้วยดีด้วยนะ น้องๆนักเรียนนะครับเขาเป็นเหมือนมัคคุเทศก์ให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำข้อมูลครับไม้ขามนี่นะครับ
เอ่อแล้ววันนี้นะครับที่นี่เขาก็มีกิจกรรมนะครับการแข่งเรือนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งเรือเหมือนเรือธรรมดาเนี่ยนะครับเรือหาปลาเรือสามฝีพายนะครับ ปกตินะครับผมเป็นคนลุ่มน้ำโขงก็จะเห็นเรือใหญ่ๆพายเป็นหลายฝีพายหรือว่าเรือกาบก็ สิบ สิบห้าฝีพายยี่สิบฝีพายอะไรประมาณนี้นี่คือเรือธรรมดาเลยเรือหาปลาแล้วเขาจะนั่งใช้เรือลำเดียวกันนะครับ แล้วเขาก็จะพายกันสามคนแล้วเขาจะพายกันอ้อมทุ่น ซึ่งเขาจะมีทุ่นอยู่ประมาณ สี่ห้า จุดเนี่ยฮะแล้วก็ให้ให้ให้ทีมแต่ละทีมเนี่ย ใช้เรือลำเดียวกันนะครับพายออกไปพายอ้อมไปแล้วก็กลับมาหาจุดเดิมแล้วเขาจะจับเวลา จับเวลาว่าใครอ่ะใช้เวลาน้อยที่สุดหมายถึงคัดท้ายเร็วสุดพายเร็วสุดโน่นอะไรประมาณนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาเวลานั้นนะเป็นผู้ชนะนะครับนี่ผมผมก็เพิ่งเคยเห็นนะการแข่งเรือแบบ แบบใช้เรือลำเดียวแล้วก็หลายๆทีมวันวันที่ผมมาดูนี่คือมีหลายทีมมากนะที่เขาเล่นพายกัน ก็ก็สนุกดีครับนั่งลุ้นอยู่สนุกดีเหมือนกันครับผม
ยมันล้ม ว่าสมยอมเปลี่ยนเปลี่ยนไปเบิดได้เลย
เรามาดูทุ่นที่สาม
เอาละทุนสามมาดูครับ มาดูทุนสามก็เออเบาๆ
ได้แล้วสวยงามครับสวยงามแต่ว่า
เอาเร่งเครื่องหน่อย เอาเร่งเครื่องหน่อยเดี๋ยวจะซื้อน้ำมันไดเกียวให้นะเดี๋ยวไม่เร่งเครื่องเดี๋ยวมันเร่งไม่ไปต้องใช้ไดเกียว เห็นว่าเขาโฆษณาเห็นว่า
รุ่นนี้ใส่ได้เกี่ยวบ่
เออเรือรุ่นนี้ใช้ไดเกียวไว้ เอาละทุนสุดท้ายเอาโค้งแบบหน้า เอาละครับทางตรงสุดท้ายเอามีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ใส่ใส่ เอาไว้ก็นั่นเนี่ย เอาอีกไว้ก็นั่นจ้วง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  ไว้ก็นั้นมันจีเพียเขาได้หนุ่ม เออเออไปไปเออ โอ้ มาแห้ง เขาติดตามซุ่ม
สำหรับไปหาเลาะ คลิปนี้นะครับกับ บ่อพันขัน ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมขออนุญาตจบคลิปลงพร้อมกับการเดินทางกลับนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์รับชม ตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายคลิปเลยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องไปหาเลาะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณพี่น้องของเพื่อนทุกคนนะครับที่อุตส่าห์รับชมผมมาตลอด ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ จากกันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม